大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเหล่าซือในรายวิชาภาษาจีนเหมือนเดิมค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะเริ่มเรียนกันในบทที่ 7 นะคะ บทที่ 7 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาในสัปดาห์ก่อนๆ บทเรียนก่อนๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทบทวนเนื้อหาในเนื้อหาที่เราเคยเรียนกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพยัญชนะแล้วก็สระ เด็กๆคะ เด็กๆดูนะคะ พยัญชนะในภาษาจีนเนี่ย หรือว่าสัทอักษรภาษาจีนที่มีเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด 23 เสียง แบ่งออกเป็นพยัญชนะต้น 21 เสียง แล้วก็อะไรคะ แล้วก็พยัญชนะกึ่งสระอีก 2 เสียง มีอะไรบ้าง เด็กๆดูค่ะ โป โพ โม โฟ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จือ ชือ ซือ ยือ จือ ชือ ซือ อี อู นี่คือพยัญชนะทั้งหมดนะคะ แต่ที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือจะมี2ตัวนี้ 2ตัวนี้คือพยัญชนะกึ่งสระค่ะ ที่จะแตกต่างจากพวกนะคะ เด็กๆนับค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 แล้วก็ 23 เห็นใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 23 เสียงค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นก็จะแบ่งออกเป็นพยัญชนะต้นกึ่งสระอีก 2 เสียงนั่นเองค่ะ อันนี้คือพยัญชนะในภาษาจีนนะคะ ที่เด็กๆเห็นเนี่ยที่เวลาเราอ่านพินอินค่ะ ที่เป็นภาษาอังกฤษน่ะ ก็คือเป็นตัวอ่านคำอ่านในภาษาจีนนั่นเอง แต่จะอ่านไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ มีวิธีการอ่านหรือว่าอ่านว่ายังไงก็ตามนี้เลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราซื้อจะแปะลงไปในโน้ตให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆจะได้อ่านกันเข้าใจนะคะ เดี๋ยวทบทวนกันด้วยนะคะ ในเรื่องของพยัญชนะ ต่อไปค่ะด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระ สระในภาษาจีนเนี่ยเด็กๆเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นตัวอะไรคะ ถูกต้อง เป็นตัวภาษาอังกฤษ ที่เด็กๆเห็นข้างล่างเนี่ย คือภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะ ภาษาอังกฤษตัวนี้อ่านว่า A ใช่ไหมคะ ตัวนี้อ่านว่า O ตัวนี้ตัว E ตัว I ตัว U แล้วก็ตัว U มีจุดตัวนี้ในภาษาอังกฤษอ่านแบบนี้ แต่ค่ะ แต่ในภาษาจีนอ่านไม่เหมือนกัน อ่านว่ายังไงเด็กๆดูค่ะ ตัว A เนี่ยอ่านว่า R O อ่านว่า O ตัว E เนี่ยอ่านว่า E ส่วนตัว I อ่านว่า E และตัว U ในภาษาอังกฤษอ่านว่า U ตัวนี้ตัว U มีจุดอ่านว่า V ฉะนั้นแล้วการอ่านคำอ่านวิธีการอ่านภาษาจีนก็คือตามด้านบนนี้นะคะ ตามนี้เลย ตัว ภาษาอังกฤษนี้คือสระในภาษาจีนอ่านว่าตามลูกศรที่ชี้ไปค่ะ คือ R O E E U V อันนี้คือภาษาจีนนะคะ เวลาอ่านเด็กๆอย่าสับสนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ ฉะนั้นแล้วพยัญชนะและสระในภาษาจีนก็จะต้องอ่านในรูปแบบของภาษาจีนนะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราสื่อจะทบทวนเด็กๆก็คือ ภาษาจีนกับภาษาไทยเหมือนกันตรงที่มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเรียนพยัญชนะแล้วก็สระไปแล้ว ตรงนี้ก็จะต้องเป็นวรรณยุกต์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวรรณยุกต์ วรรณยุกต์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาจีนมีอยู่4เสียง5รูป 5รูป รูปที่5เนี่ย รูปที่ไม่ได้มีอยู่ในนี้ก็คือเป็นเสียงเบา ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเวลาอ่านก็อ่านปกติ แต่ในนี้มีทั้งหมด4เสียง ในนี้มีทั้งหมด4เสียงมีอะไรบ้างเด็กๆดูค่ะ ขีดเนี่ยค่ะ ขีดตรงนี้เนี่ย เด็กๆจะสังเกตเห็นอยู่บนสระ เช่น อย่างเช่นคำว่า วอที่แปลว่าฉันก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้ก็คือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์เนี่ยค่ะ นี่เลยวรรณยุกต์มีอะไรบ้างเด็กๆดูค่ะ อันนี้คือวรรณยุกต์เสียงหนึ่งในภาษาจีน วิธีการเขียนก็ขีดแบบตรงๆแบบนี้ ด้านบนสระ เวลาขีดก็จะขีดตรงๆแบบนี้ เหมือนเราเขียนเครื่องหมายลบ นะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือเสียงหนึ่ง เสียงหนึ่งเทียบในภาษาไทยก็คือเป็นเสียงสามัญ เป็นเสียงสามัญอย่างเช่นคำว่า R คำนี้ R O R R ก็อ่าน R เหมือนเดิมเพราะเป็นเสียงสามัญ ต่อไปค่ะ คำที่สอง คำที่สองก็คือคำนี้ ในภาษาจีนคือเสียงสอง เสียงสองในภาษาจีนก็จะเทียบในภาษาไทยคือเป็นเสียงจัตวา เป็นเสียงจัตวา เวลาเขียนก็ ขีดขึ้นไปอย่างนี้ด้านบน ขีดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ จะเป็นเสียงจัตวา นี่ค่ะ เป็นเสียงจัตวาแบบนี้เวลาอ่าน O R R เสียงจัตวาอ่านออกเสียงเป็นอา อา ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คือเสียงสาม เสียงสามในภาษาจีน เทียบในภาษาไทย เทียบเสียงเป็นภาษาไทยก็จะเป็นเสียงอะไรคะ เป็นเสียงไม้เอกค่ะ เสียงไม้เอกเวลาเขียนก็ขีดลงมา แล้วก็ขึ้นไป เหมือนเครื่องหมายถูกต้องแต่ว่าขีดจะเท่ากันทั้งซ้ายและขวา เขียนแบบนี้ค่ะ นี่ เขียนแบบนี้นะคะ ตัวนี้เทียบเป็นเสียงไม้เอกในภาษาไทยเวลาอ่านก็ อ อา อ่านว่า อา ใช่ไหมคะ เติมไม้เอกเข้าไปเป็นเสียงสาม เสียงไม้เอกก็อ่านเป็น อา ไม้เอก อา อา ถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่า อา คำต่อไปค่ะ อีกหนึ่งเสียงค่ะ ก็คือเสียงนี้ อีกหนึ่งเสียงก็คือเสียงนี้ เสียงนี้ในภาษาจีน เสียงนี้ในภาษาจีนค่ะ เสียงนี้ในภาษาจีนก็คือเสียงสี่ เสียงสี่นี่คือเสียงสี่ในภาษาจีน เวลาเขียน เขียนขีดลงมาแบบนี้ค่ะ เขียนขีดลงมาแบบนี้ค่ะ ขีดลงมาเฉียงเฉียง นี่คือเสียงสี่ในภาษาจีน เทียบเป็นภาษาไทยคือเสียงไม้โท อาไม้เอก อาไม้โท อ่านว่า อา ในภาษาจีนจะเรียงเป็นสามัญจัตวาเอกโทแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ก็จะมาเข้าเรียนกันในบทเรียนของเรานะคะ ก็คือบทที่7 บทที่7 ภาษาจีนอ่านว่าตี้ ชีเคอ ตี้ชีเคอ ตี้ชีเคอแปลว่าบทที่7ค่ะ หน้าที่50ค่ะเด็กๆ เราซื้อลืมบอกว่าอยู่หน้าที่50นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้า50ค่ะ หน้า50นะคะ อ่ะ เปิดก่อน โอเค เด็กๆค่อยๆเปิดไปนะคะ ในหน้าที่50นะคะ ระหว่างเปิดเราซื้อจะอธิบายให้ฟังในหน้านี้ก็คือบทที่7 บทที่7ก็คือตีชีเคอ ตีชีเคอ ตีชีเคอแปลว่าบทที่7ตีชีเคอแปลว่าบทที่7 บทนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเด็กๆเห็นหัวข้อเรื่อง ชื่อเรื่องอยู่ด้านบนค่ะ มุมขวามือเราซื้อมีรูปภาพให้เด็กๆดูเนาะ อยู่ในหน้าที่50 เด็กๆเห็นรูปนี้ใช่ไหมคะ คำว่าฉุยกัว ภาษาจีนตรงนี้ที่เราซื้อกำลังวง ตรงนี้ค่ะเด็กๆ ตรงนี้เด็กๆเขียนแปลไปเลยค่ะ ว่าแปลว่าผลไม้ อ่านว่าฉุยกัว แปลว่าผลไม้ค่ะ คำนี้แปลว่าผลไม้ เขียนลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆจำด้วยนะคะ เวลาเราซื้อย้ำส่วนมากจะออกข้อสอบนะคะ คำไหนที่เราซื้อเน้นย้ำอยู่ประจำก็จะออกข้อสอบนะคะ เด็กๆจดไว้เลยว่าแปลว่าอะไร เด็กๆจะได้เปิดกลับมาดูมาทบทวนแล้วจะได้รู้ว่า เอ๊ะ คำนี้อ่านว่าแบบนี้นะ แปลว่าอันนี้นะ เป็นผลดีกับเรานะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของ ผลไม้นี้จะ เรียนกันในสัปดาห์หน้าแต่วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่อะไรคะหน้าที่50กันก่อนก็คือหน้าเดิมหน้านี้หน้าที่50เรายังอยู่ในหน้า50นะคะ อ่ะส่วนด้านล่างหน้า50เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ เป็นรูปไก่ รูปหัวใจแล้วก็รูปธงชาติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารูปไก่เนี่ยไอ้รูปไก่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่เขาให้เราดูเนี่ยคำนี้อ่านว่าอะไร เขากำลังสอนพยัญชนะเราอยู่เด็กๆเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะคือตัว J ตัว J ใช่ไหมคะตัว J ในภาษาอังกฤษภาษาจีนอ่านว่าตัว G ภาษาจีนอ่านว่าตัว J เนี่ยภาษาจีนอ่านว่า G เด็กๆเขียนไว้ค่ะตัว J เนี่ยอ่านว่า G พยัญชนะอ่านว่า G ต่อไป ตัว X ตัว X ตัว X ตัวนี้อ่านว่า C ตัว Q ตัวนี้ อ่านว่า C อันนี้คือพยัญชนะนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะตัว J อ่านว่า G ตัว X อ่านว่า C ตัว Q อ่านว่า C เด็กๆจดไว้เลยนะคะและเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคำอ่านยังไงนะ คำแรกเนี่ยค่ะคำว่า G G ตัวนี้เด็กๆดูค่ะ เดี๋ยวนะคะเราสื่อขออนุญาตลบก่อน เด็กๆดูนะคะคำว่า G คำนี้คือรูปอะไรคะรูปไก่ ไก่ค่ะเด็กๆไก่คือคำนี้ไก่อ่านว่า G คำว่าไก่คำนี้อ่านว่า G อ่านยังไงเรามาดูกันค่ะ ตัว J เห็นไหมคะ J คือพยัญชนะตัว G ตัว J คือพยัญชนะตัว G ในภาษาจีนและตัว I คือสระในภาษาจีนตัว I คือสระในภาษาจีน อ่านว่า E G เด็กๆผสมคำค่ะผสมคำสะกดคำมาค่ะในภาษาไทยเราสะกดคำคือ G E เสียงหนึ่งเสียงสามัญเสียงหนึ่งเป็นเสียงสามัญ G E อ่านว่า G G E G G E G เพราะว่าเป็นเสียงสามัญเราก็เลยอ่านเหมือนเดิมอ่ะต่อไปค่ะอีกหนึ่งคำด้านล่าง ด้านล่างค่ะเด็กๆคำนี้รูปหัวใจนะคะรูปหัวใจลืมบอกว่าคำว่า G เนี่ยแปลว่าไก่เด็กๆแปลไว้ค่ะ G แปลว่า ไก่ G แปลว่าไก่ ต่อไปค่ะตัว C เนี่ยข้างล่างรูปหัวใจค่ะข้างล่างที่เป็นรูปหัวใจนะ ข้างล่างที่เป็นรูปหัวใจรูปนี้ค่ะอ่านว่าซิน อ่านยังไง อ่านว่ายังไงซินเรามาดูกันค่ะวิธีการอ่าน ทำไมถึงอ่านว่าซินเด็กๆดูค่ะตัว x ตัว x ตัวนี้ อ่านว่าภาษาจีนอ่านว่า c c และสระ in เนี่ยคือสระ in c in เสียงสามัญค่ะที่เป็นขีดที่อยู่ด้านบนเนี่ย ขีดที่อยู่ด้านบนเนี่ยคือเสียงสามัญคือเสียงหนึ่งในภาษาจีน C เด็กๆผสมคำค่ะ C in เสียงหนึ่งเสียงสามัญเหมือนเดิมก็เป็น C in ซิน C in ซิน คำนี้อ่านว่าซินแปลว่า หัวใจ แปลจากรูปภาพอันนี้แปลว่าไก่อันนี้แปลว่าหัวใจ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะรูปต่อไปค่ะรูปต่อไปนะรูปนี้ค่ะเป็นรูปธงชาติรูปนี้เป็นรูปธงชาติรูปธงชาติอ่านว่าฉี ฉีอ่านยังไงเรามาดูกันค่ะคำนี้นะคะคำว่าฉี ตัวนี้พยัญชนะในภาษาจีนคือตัวชีตัวชีชอช้าง ชีพยัญชนะตัวชีบวกกับสระ อีตัว i เนี่ยคือ e ชี e อ่านว่าชีและที่เป็นขีดขีดที่อยู่ด้านบนเนี่ยขีดเฉียงเฉียงเนี่ยคือเสียงสองเป็นเสียงจัตวาชีอีชีจัตวาอ่านว่าฉีชีอีชีเสียงจัตวาอ่านว่าฉี คำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่าฉี คำนี้อ่านว่าฉี แปลว่า ธงชาติค่ะ คำนี้อ่านว่าฉีแปลว่า ธงชาติค่ะเด็กๆจดไว้ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะอ่านว่าธงชาติวรรณยุกต์ก็อยู่ด้านนี้เลยค่ะว่าเป็นวรรณยุกต์เสียงอะไร จดไว้นะคะจีแปลว่าไก่ ไก่อ่านว่าจี ซินแปลว่าหัวใจหัวใจอ่านว่าซิน ฉี แปลว่าธง ธงอ่านว่าฉี จดไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะแคปหน้าจอไว้เด็กๆฟังด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆฟังคลิปวิดีโอเด็กๆต้องฟังด้วยนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงไม่ใช่อยู่ดีมาแคปหน้าจอแล้วก็จดเลยเด็กๆไม่เข้าใจนะ เราซื้ออธิบายให้ฟังแล้วแต่ละตัววิธีการอ่านอ่านยังไงทำไมถึงอ่านแบบนี้ โอเคค่ะหน้าต่อไปนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆฟังไม่ทันสามารถกดคลิปวิดีโอย้อนกลับมาดูได้แล้วก็ stop ค่อยๆจดค่อยๆ stop ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะ ต่อไปค่ะแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดแต่ว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันเด็กๆไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันค่ะเรามาทำแบบฝึกหัดเด็กๆเห็นด้านขวามือของเด็กๆใช่ไหมคะ ด้านขวามือหน้าที่51หน้า51ค่ะข้อฝั่งขวามือที่เป็นด้านบนหน้านี้ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆในหน้านี้นะคะเดี๋ยวเรามา ฝึกอ่านกันค่ะฝึกอ่านกันนะคะว่าแต่ละคำอ่านว่ายังไงเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามเหล่าซื้อนะคะเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนที่เด็กๆจะอ่านเดี๋ยวเหล่าซื้อสอนอ่านก่อนค่ะ คำนี้อ่านว่าจีเอียอ่านว่า คำนี้อ่านว่าเจียเด็กๆจดคำอ่านไว้ค่ะคำนี้อ่านว่าเจีย เจีย คำนี้ค่ะคำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า ชี ยวน ชวน ชวนพูดยาวๆชวน ชวน คำนี้อ่านว่าชวน คำต่อไปค่ะคำนี้ อ่านว่าซีเอียงซีสระเอียงซีเอียงอ่านว่า ซอโซซีเอียง เซียง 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 จดไว้เลยนะคะคำอ่านอ่านว่าอะไร ต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าชีเอีย ชีเอียอ่านว่า เชีย เชีย อาปากค่ะเชีย เชีย ถูกต้องค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ ซีเว เซ เซ คำนี้อ่านว่าเซ เซ เซ คำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ ชีสระอินชีอิน ชิน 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 คำต่อไปค่ะคำนี้ ซีสระอิงซีอิง ซิง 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 คำต่อไปค่ะคำนี้ จีสระอิวจีอิว จิว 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 คำต่อไปค่ะคำนี้ ตัว G สระอุน จีอุน จุน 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 คำต่อไปค่ะ คำสุดท้าย คำสุดท้ายค่ะ คำนี้ ชี แล้วก็สระ อีบวกอง ชียง ชียง เหมือนเราพูดคำว่า อีกับองรวมกัน อีอง อีอง ยง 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 อย่างนี้พูดเร็วๆ ชียง ชง คำนี้อ่านว่า ชง เสียงจะขึ้นจมูกค่ะ ชง นาสิกขึ้นจมูกนะคะ เสียงจะออกจมูก ชง ชง ถูกต้องค่ะ เด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้หลักสูตรก็ฝึกเด็กๆอ่านนะคะ มีทั้งหมดกี่คำเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 คำ เราฝึกอ่านกันแล้ว เด็กๆเรามาดูต่อค่ะ อีกหนึ่งหน้าค่ะ เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ฝั่งนี้ คือ วรรณยุกต์ในภาษาจีน คือวรรณยุกต์ในภาษาจีนเนี่ยค่ะ วรรณยุกต์นี้ มีตามนี้ คือนี่คือวรรณยุกต์เสียง 1 2 3 และ 4 เทียบเป็นเสียงภาษาไทยก็คือเสียงสามัญ จัตวา เอก แล้วก็โท เวลาเขียนก็เขียนตามสัญลักษณ์นี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะ เด็กๆอ่านคำสั่งค่ะ คำสั่งมีอยู่ว่า นี่ค่ะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้นักเรียนดูคำอ่านพินอิน ให้ดูคำพวกนี้ ให้ดูคำพวกนี้ค่ะ ดูคำอ่านพินอินว่าแต่ละคำเนี่ยเติมวรรณยุกต์ตรงไหน เติมวรรณยุกต์ตรงไหนนะคะ เด็กๆดูนะคะ ในหนังสือ ถ้าเด็กๆรู้แล้วว่าเติมตรงไหน เด็กๆเอาดินสอหรือเอาดินสอ ขีดเส้นใต้สระตัวนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าการเติมวรรณยุกต์เนี่ยจะเติมตรงไหน ดูค่ะ ดูคำสั่งอีกหนึ่งรอบให้นักเรียนดูคำอ่านพินอิน แล้วบอกคุณครูค่ะว่าแต่ละคำเนี่ย เติมวรรณยุกต์ตรงไหน วรรณยุกต์ในภาษาจีนก็คือ ตรงนี้ วรรณยุกต์ เอาใหม่นะ วรรณยุกต์ในภาษาจีนก็คือคำนี้ที่เป็นขีดขีด เวลาที่เด็กๆเติมวรรณยุกต์นะคะ เติมวรรณยุกต์พวกนี้ในคำพินอิน เวลาเติมวรรณยุกต์ให้เติมบนตัวสระในภาษาจีน ให้เติมบนตัวสระในภาษาจีน จำไว้นะคะ ให้เติมบนตัวสระในภาษาจีน และถ้าตัวไหนมาก่อน เวลาเราอ่าน R O E U V ถ้าตัวไหนในพินอินคำนั้น ถ้าตัวไหนมาก่อน ให้เติมที่ ตัวนั้นค่ะ เช่นคำนี้ คำนี้ค่ะ เติมบนตัวอะไรคะ เติมบนตัว ตัว R ค่ะ คำนี้เติมบนตัว R เพราะตัว R มาก่อน ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่า ชวน ชวนคำนี้เติมบนตัวไหนคะ เติมบนตัวนี้ค่ะ เติมบนตัวนี้ค่ะ ตัว R ค่ะ เพราะว่าตัว R มาก่อน ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่าเซียง เซียงคำนี้เติมบนตัวไหนคะ เหมือนเดิมค่ะ เติมบนตัว R ค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำว่าเซีย เซีย เชียคำนี้ เติมบนตัวอะไรคะ เติมบนตัวอะไรเอ่ย ตัวไหนมาก่อนคะ มีตัว Q ตัว I ตัว E ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ ตัวไหนมาก่อน ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้มาก่อนก็ต้องเติมบนตัวนี้ค่ะ ตัวเอในภาษาจีน เติมบนตัวเอในภาษาจีน เติมบนนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า เช เช เชคำนี้ เชคำนี้เติมบนตัวไหนคะ สระตัวไหนมาก่อน สระตัวเออมาก่อนก็ต้องเติมบนตัวเออต่อไปค่ะ คำว่าชิน ชินคำนี้เติมบนตัวไหนคะ เติมบนตัว e ในภาษาจีน เติมบนตัว e ในภาษาจีนค่ะ ตัว e ในภาษาจีน เติมบนตัวนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า ซิงคำนี้ ซิงคำนี้เติมวรรณยุกต์บนตัวไหนคะ บนตัว e เหมือนเดิมค่ะ ตัว e นี่ค่ะ ตัว e ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำนี้ค่ะ จิว จิวตัวนี้มีกฎอยู่ว่า ถ้าเป็นสระ IU ถ้าเป็นสระ อันนี้มีกฎอยู่ว่า ถ้าเป็นสระ IU หรือว่า UI ถ้าเป็นสระผสมสองตัวนี้ ให้เติมด้านสุดท้ายคำ ให้เติมท้ายคำได้เลย ให้เติมด้านท้ายได้เลย ก็คือคำนี้ก็ต้องเติมตรงไหนคะ เติมตรงตัว u ในภาษาจีน คำนี้ก็ต้องเติมบนตัว u ในภาษาจีน ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ คำนี้เติมที่ตัวไหนคะ สระภาษาจีนคือตัวไหนเอ่ย นี่ก็ต้องเติมบนสระอู คำสุดท้าย คำนี้ชง ชง คำนี้เติมบนตัวไหนคะ มีสระอยู่กี่ตัว สระเดียวมีอยู่ มีตัว e กับตัว o ตัว e กับตัว o เวลาเติมก็ต้องเติมตรงไหนคะ ตัวไหนมาก่อน ตัว o มาก่อนก็ต้องเติมบนตัว o ค่ะ เติมบนตัวนี้ โอเค ก็มีเท่านี้นะคะ เด็กๆเด็กๆเขียนไว้ค่ะ เอาดินสอขีดเส้นใต้คำไว้ว่า เวลาเติมวรรณยุกต์ให้เติมด้านบนของสระนะคะ ขีดไว้เลยว่าเติมวรรณยุกต์ตรงไหน ขีดไว้เลยค่ะ เราซื้อจะค้างหน้าจอนี้ไว้ให้ก่อนเด็กๆขีดไว้เลย หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย อันนี้คือหลักการเติมวรรณยุกต์นะคะ และวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปที่เด็กๆทำงาน หรือว่าถ่ายรูปขณะนั่งดูคลิปวิดีโอก็ได้ ถ่ายรูปส่งมาให้เราซื้อใต้โน้ตเหมือนเดิมค่ะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย 再见再见。